ไอเล่าในไอเล่าในรายการ ก็ไม่ได้มีแค่โมคนเดียวที่รู้ ทุกคนก็รู้หมดนี่คะ ถ้าเกิดว่า ใครร้อนตัวแล้วก็ออกมาพูดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ก็ปล่อยให้เขาทะเลาะกับตัวเองไป ทำโดยไม่ตั้งใจ อาจจะไม่ทำ อาจจะพลั้งหรืออะไร เรื่องของคุณ มันไม่ควรเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ก็เล่าว่าว่าว่ามีคนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็มาก็มาพูดกับเราแหละ มามาเชิงฟ้องเราแล้วก็บอกว่า เออ เราก็บอกว่าถ้ามีโอกาส ถ้าเขาทำอีกให้บอกเรา เท่านั้นค่ะ
ณตอนนั้น
ณตอนนั้นค่ะ ตอนนี้โมมองว่ามันไม่เกี่ยวแล้วนะ
อืม
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า ใครร้อนตัวแล้วก็ออกมาพูดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ก็ปล่อยให้เขาทะเลาะกับตัวเองไป เพราะว่าเราไม่เกี่ยวแล้ว พี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว โมก็จะไม่พูดถึง ใช่ แล้ววันนั้นที่โมเจอเขา โมก็ไม่ได้ยิ้มแย้มอะไรนะคะ โมใส่แมส เขาน่าจะคิดไปเองว่าว่าเรายิ้ม เราไม่ได้ยิ้มให้ แล้วแค่พูดว่าก็ให้นั่งตรงนี้ อย่าไปนั่งฝั่งนู้น แค่นั้นเอง ก็ตอนที่มานั่งแล้วหันไปทีก็ไม่เห็นแล้วอะค่ะ
อืม
เท่านั้นเอง ก็กลับกลับก่อนจริงๆ หรือจะย้ายที่นั่งอันนั้นก็ไม่ทราบ แต่ว่า ไม่เห็นนะคะ เพราะโมเป็นคนให้ผ่านมานั่งข้างหน้าเอง
อืม
โมเป็นคนจัดที่ไว้ให้เขาเอง เรื่องของเรื่อง เพราะว่างานนั้นน่ะ เราเราคุมทีมสตาฟ เราเป็นคนล็อกเก้าอี้ให้เขาเองค่ะ
อืม
ให้เขาย้ายที่มาแล้วก็มานั่งตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่ามีเขาที่ออกมาพูดอยู่คนเดียว เขารู้ตัวหรือเปล่าล่ะ
อืม
เออ แค่นั้นเอง ให้ให้เขาพิจารณาตัวเองดีกว่าค่ะ โมไม่จำเป็นต้องพูดด้วย เพราะว่าเรื่องมันก็จบไปแล้ว
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่เราก็ไม่อยู่แล้ว ไม่รู้จะพูดทำไมแต่ว่า
อืม
ไอ้เล่าในไอ้เล่าในรายการ ก็ไม่ได้มีแค่โมคนเดียวที่รู้ ทุกคนก็รู้หมดนี่คะ เพราะฉะนั้น เขาไม่ควรมีเรื่องกับใครเลยดีกว่า
อืม
มัน มัน มันไม่ใช่แค่โมอะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ควรมีเรื่องกับใครเลยสักคนเดียว โมว่าอยู่นิ่งๆ ก็ ก็ ก็ดีกว่านะคะ เพราะว่า อ่า โมแค่ออกมาพูด โมไม่ได้จะออกมามีเรื่องด้วย
อืม
ยกเว้นว่า ยก ยกเว้นว่าถ้าน้องเปิดก่อน แค่นั้นเอง แต่ว่าเราบอกเลยว่าเราไม่ได้จะอะไรด้วยอยู่แล้ว ไม่จำเป็น ไม่ ไม่จำเป็นต้องแลกดีกว่า ไม่ได้ยิ้มนะคะ
เราไม่ได้ อืม
เหนื่อยมากทั้งสามวัน ถ้าทุกคนเห็นโมทำงานนะ โมไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้คุย เพราะโมไม่รู้จัก
อืม
ข้อแรกนะคะ โมไม่ยิ้มแน่นอน ไม่ได้ยิ้ม เลย โมแค่บอกว่าให้นั่งตรงนี้
อืม
อย่าไปนั่งนู่น เท่านั้น ที่โมชี้เนี่ย นั่งตรงนี้ เพราะเราเป็นคนจัดเตรียมที่ไว้ให้เขาเองค่ะ
อืม
จริงๆโมไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ว่าเราสนใจแขกทุกคนในงานเท่าเทียมกัน
อืม
และเราก็เป็นคนจัดที่ให้น้องเขาเอง เพราะฉะนั้น ให้อย่าเขาอยากพูดอะไรเขาพูดไป พูดคนเดียวเลย เพราะว่าเราจะไม่คุยด้วย
อืม
แล้วโมก็ให้สตาฟให้คนในงาน ไปเชิญมาหน่อย วี ไอ พี ดารานักแสดงเขาอยู่ตรงนี้ ให้มานั่งตรงนี้ อย่าไปนั่งตรงนู้น มันเป็นแฟนคลับ
อืม
เท่านั้นเองค่ะ นี่คือเหตุผลของโม เพราะว่าดาราอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
อืม
โมเป็นคนจัดที่นั่ง วี วี ไอ พี ให้เอง ฝั่งนู้นคือแฟนคลับ อ่า ตรงกลางนะคะ เป็นญาติเป็นคุณแม่
อืม
เป็นอะไรนั่งไป ญาติคุณพ่อ ญาติคุณแม่ ริมสุดนู้นเป็นแฟนคลับ ทางนี้เป็น อ่า คนทั่วไปและดารานักแสดงล้วนเลยค่ะที่อยู่ฝั่งโม เพราะฉะนั้นโมถึงให้คนเชิญเข้ามานั่งนี่ค่ะ เท่านั้นเอง ไม่ติดใจก็บอกแล้วให้พูดเป็นคนเดียว เพราะว่า อืม ถ้าหนูเป็นผู้ชายเนอะ
อืม
หนูจะไม่เอาเรื่องพวกนี้มาใส่ใจลงรายละเอียดกับผู้หญิง
อืม
ทำโดยไม่ตั้งใจ อาจจะไม่ทำ อาจจะพลั้งหรืออะไร เรื่องของคุณ มันไม่ควรเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต หรือถ้าเกิดเขาอยากทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ให้เขามีกระแสเป็นคนเดียว อย่ายุ่งกับโมดีกว่า
อืม
โมไม่เอา โมไม่เอาตรงนี้ไปแลกกับคนแบบนี้ดีกว่า ไม่เอา